ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คือคลิปนี้ผมอยากจะมาขออภัย เนื่องจากก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญสองบาทสีเงิน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ในคลิปนั้นผมได้บอกไปว่า จำนวนการผลิตของเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หกล้านเหรียญ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จำนวนการผลิตหกสิบล้านเหรียญไม่ใช่หกล้านเหรียญนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยมันเกิดจากความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนจะลงคลิปนะครับ ก็ได้มีผู้หวังดีท่านหนึ่ง ซึ่งผมก็อยากจะเอ่ยชื่อแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่านะครับ ก็ได้ทักมาบอกผม ถ้าผู้หวังดีท่านนั้นดูคลิปนี้อยู่หรือเห็นคลิปนี้ ผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ก็พอรู้ว่านำเสนอข้อมูลที่ผิดพลาดไป ก็ไม่สบายใจ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปขออภัย นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับก็ต้อง ขออภัยอีกครั้งแล้วก็ขอบคุณผู้หวังดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ